สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูก อยากได้ ไอ ดี ไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง EDL Gamer นะครับ วันนี้พี่ก็อยู่ในเกม Blox fruits ครับ มี ไอ ดี เกมมาแจกฟรีนะครับสำหรับใครที่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับ ก็เข้ามาติดตามช่องพี่ครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกรหัส Blox fruits นะครับสำหรับการทำ YouTube พี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสฟรีนะครับ เป็นรหัสเวลตันครับ ใครที่อยากได้รหัสนี้ก็ทักมาที่แฟนเพจเลยนะครับ พี่จะให้คนที่มาคนแรกนะครับสำหรับพี่ไม่ได้ตอบใครก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ รหัสนี้ก็จะเป็นดีซ่าไม่ติดผิดนะครับ ใครที่ได้ไปก็รักษารหัสนี้ไว้ให้ดีครับ โอเคครับ สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับสำหรับคนแรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวปีใหม่นี้พี่จะขอพักแจกรหัสสักไม่กี่วันนะครับ อาจจะพรุ่งนี้พักเลยหรือไม่ก็วันลืนนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีมีเทศกาลจัดงานนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยครับ พี่จะไปเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับ ใครที่เฉลิมฉลองปีใหม่ก็ขอยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่มีแฟนและได้อยู่กับแฟนนะครับ ตอนนี้พี่ก็โสดนะครับ <laughs> พอดีเพิ่งเลิกกับแฟนนะครับ มีปัญหากันนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ